สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้นะครับผมจะมา recap การเทรดแม่นๆนะครับให้ทุกคนได้มาดูกันเนาะวันนี้นะครับก็เป็นสไตล์เดิมเลยนะก็คือเราจะเล่นในจังหวะสะท้อนนะครับมาดูกันว่าก่อนที่ผมจะได้กดออเดอร์เนี่ยผมคัดและผมรอจังหวะกันยังไงบ้างนะครับก็อยากจะบอกกับทุกคนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วการเทรดพวกนี้มันคล้ายๆกับการออกล่านะครับคล้ายๆกับการที่คุณกำลังจะเล็งกระสุนเพื่อออกล่าอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรอโอกาสที่ดีที่สุดแล้วค่อยกดออเดอร์กันนะครับไม่ต้องแบบรีบร้อนไม่ต้องแบบ รีบเกินไปอ่ะรอกันให้ดีอ่ะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในจังหวะเทรดของผมนะฮะ มาเริ่มกันเลย อ่ะโอเคนะอันนี้ผมเติมเงินเข้าไป 1,348.5 นะครับทำไมทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราไม่เติมให้มันเป็นเลขแบบกลมๆวะนะฮะจริงๆก็เราเติมไปส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้โบนัสด้วยโบนัสไปค้นหาโบนัสได้เลยนะครับใครอยากจะได้โบนัสในการฝากเงินเนี่ยลองค้นหาใน Google ดูนะว่า Pocket Option Bonus มันก็จะมีเป็นรหัสเป็นโค้ดมาแล้วเราก็ใส่เติมเข้าไปเพื่อจะได้มีความได้เปรียบในการเทรดนะครับอ่ะโอเคผมตอนนี้นะครับยังไม่ได้กดออเดอร์เนาะก็ ค่อยๆคัดจังหวะไปนะครับวันนี้ผมใช้เทรดใน Time Frame M3 เห็นไหมครับทุกคนผมเทรดใน Time Frame M3 นะครับนี่เนาะ M3 แล้วก็จะปิดใน57วินาทีนะครับไม่ได้ปิดแบบจบแท่งนะนี่จับเวลาเอาแค่57วินาทีก็มาลองดูกันนะครับว่าจะกำไรกันไปกี่ไม้นะฮะมา นี่ก็คัดจังหวะไปเรื่อยนะครับอยากจะหาจังหวะสะท้อนดีๆสะท้อนคมๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอเนาะ ไม่มียังไม่เข้านะเนี่ยคุณจะเห็นกระบวนการแล้วนะครับว่าเฮ้ยผมรอจริงๆรอจังหวะรอโอกาสจริงๆไม่ใช่มาถึงปุ๊บรีบกดเข้าไม่ได้นะครับให้รู้ว่ามันเสียเงินนะถ้าเกิดว่าเราพลาดนะเอาดีๆครับจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังเนาะเนี่ยครับคัดจังหวะไปเรื่อย เนี่ยครับโหนานเหมือนกันนี่ตั้งเป็น10นาทีนะครับลองดูระยะเวลาของวิดีโอที่อัดเอาไว้นะเป็น10นาทียังไม่ได้กดออเดอร์เลยนะครับเพราะว่าคัดจังหวะนั่งรอโอกาสนะครับแต่ถ้าเราได้มันถือว่าคุ้มค่านะ ถ้าเราได้มันถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ หาไปก่อน โอเคมาแล้วครับจังหวะแรกครับมา stop เอาไว้ก่อน มาดูกันในจังหวะแรกที่ผมกดออเดอร์ไปนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นโซนที่ราคาสะท้อนบ่อยๆทุกคนลองสังเกตนะเป็นโซนที่ราคาสะท้อนกันบ่อยๆนะครับเนี่ยครับลงมาสะท้อนขึ้นลงมาสะท้อนลงมาสะท้อนนะครับและตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นจุดกลับตัวเนาะผมก็เลยมองว่าโอเคล่ะมันเราต้องทำตามสถิติของมันก็คือมันมีโอกาสสะท้อนผมก็เลยเล่นไปนะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสหลุดไหมก็มีโอกาสหลุดแต่ผมมองไปแล้วว่าแบบนี้มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแพ้นะครับการเทรดก็คือคุณต้องเข้าไปเสี่ยงแล้วก็ทำตามความน่าจะเป็นเนาะมันไม่มีการเทรดที่ชนะแบบ 100% นะครับถ้ามีการเทรดแบบชนะ 100% เนี่ยผมลงรอบละ1ล้านไปเรียบร้อยแล้วโอเคไหมแต่เนี่ยครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ 100% เพราะฉะนั้นก็ทำตามสถิติของมันมันอาจจะมีชนะมีแพ้แต่ขอแค่ส่วนใหญ่แล้วเราชนะมากกว่าแพ้ก็โอเคแล้วเนาะมาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่เห็นป่ะพอเราเข้าป้างสะท้อนกลับขึ้นมาอย่างนี้สวยไหมครับ ว่าทุกคนลองสังเกตเห็นป่ะสวยไหมแบบนี้ ขึ้นมานะครับคือการเล่นแบบนี้ต้องบอกกติกากันก่อนนะครับบางคนไม่เข้าใจเนาะบางคนแบบว่าเฮ้ยถ้าราคาเนี่ยมันปิดแล้วมันไปเท่ากับตำแหน่งที่ซื้อมามันจะคืนทุนนะครับถือว่าคุณไม่ได้กำไรนะบางคนงงว่าเอ้ยทำไมเหมือนจะได้แต่ทำไมไม่ได้โบกโกงหรือเปล่าโบกไม่ได้โกงนะครับคือแค่ต้องเข้าใจเงื่อนไขของมันว่าถ้าเกิดมันมาปิดในตำแหน่งที่เข้าซื้อพอดีไม่ได้ตังค์เคบ้าเขาเรียกว่าเสมอนะครับต้องให้ปิดเหนือตำแหน่งที่ซื้อเห็นป่ะเมื่อกี้ผมซื้อขึ้นนะครับราคาปิดเหนือตำแหน่งที่ซื้อขึ้นมันเลยเป็นกำไร เห็นไหมแต่ถ้าปิดต่ำกว่าที่ซื้อขึ้นก็จะขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งเข้าก็มีความสำคัญเหมือนกัน เนาะมือใหม่ทุกคนลองค่อยๆทำความเข้าใจไปนะ อ่ะต่อไปนะครับเมื่อกี้ชนะไปแล้ว1รอบผมจะเล่นอีกนะครับ อ่ะดูกันก็ เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ยังเห็นว่าเฮ้ยจังหวะเดิมมันยังได้อยู่นะเพราะเมื่อกี้สะท้อนขึ้นไปมันก็ลากไส้กลับไปเยอะอีกหนึ่งแท่งน่าจะสะท้อนได้อีกนะผมขอแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะไม่รู้ว่ามัน ถ้าไม่สะท้อนก็หลุดไปเลยอันนี้คือเสี่ยงนะอันนี้คือผมเสี่ยงดูว่า ขอให้มันไปต่อนะครับผมกดเลย2ไม้ตรงนี้นะครับ กดไปแล้วเนาะ2ไม้ข้างบน ลองดูครับว่าตรงนี้ตำแหน่งไส้ตรงนี้เลยนะครับมันจะสะท้อนกลับไปได้ไหม โอเคตอนนี้ทุกอย่างนะครับเริ่มเป็นบวกแล้วผมกดไปแบบเบิ้ลเลยนะปั้งๆเข้าไปเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ลุ้นกันนะครับอีก30วินาทีเท่านั้นเนาะจริงๆแล้วการเทรดเนี่ยมันมีหลากหลายสไตล์นะครับแต่คุณต้องไปเลือกแล้วว่าคุณเหมาะกับสไตล์อะไรคุณอาจจะเห็นใน YouTube นะครับว่ามีหลายเทคนิคมากเลยแต่ต้องเลือก1เทคนิคในการเข้าไปเล่นจริงๆเพราะว่ารู้เยอะสับสนครับเวลาเข้าไปโอ้โหเจอเทคนิคนั้นเทคนิคนี้เต็มไปหมดมันสับสนเรามาเทรดเอาเงินจริงบ้าเพราะฉะนั้นเราเลือกที่เราแม่นที่สุดนะครับฝึกฝนตัวเอง ต่อให้คุณรู้ทุกเทคนิคคุณก็เทรดไม่ได้นะถ้าไม่มีวินัยการเทรดนะครับถ้าไม่มีกลยุทธ์นะถ้าคุณรอจังหวะดีๆไม่ได้มันก็เทรดไม่ได้นะฮะมาลุ้นกันโหอันนี้3วินาทีสุดท้ายนะครับจังหวะที่ผมได้ โอ้บวกเขาเรียกว่าชนะวิสุดท้ายนะเห็นปะ ตำแหน่งพอได้นะชนะวินาทีสุดท้ายเลย เนาะก็จบแล้วนะครับประมาณนี้อ่ะมาสรุปกันอีกหนึ่งทีดีกว่านะครับว่าสิ่งที่ทำให้ คนคนหนึ่งเนี่ยชนะในการเทรดได้มันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือ1จังหวะการเทรดที่คุณมั่นใจกับมันนะครับจังหวะการเทรดที่คุณเก็บสถิติมาแล้วว่าจังหวะแบบเนี้ยถ้าเกิดคุณเข้าตามแผนเนี่ยคุณจะมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้มันต้องเป็นจังหวะแบบนี้นะ มันไม่ใช่ว่าคุณรู้ไป5เทคนิคแล้วแบบเราไม่ชำนาญสักเทคนิคเลยเข้าไปก็เจอแต่โอกาสที่แพ้จริงป่ะบางทีเราเข้าไปเราแบบว่าเหมือนเห็นว่ามันจะใช่แต่มันไม่ใช่นะครับอันนั้นคือเราอาจจะเข้ามั่วเพราะฉะนั้นฝึกแค่1อย่างก็พอเอาแบบว่าให้มันคมๆนะครับให้มันมีอัตราชนะมากกว่า 70% ขึ้นไปแล้วคุณเล่นยังไงเนี่ยถ้าคุณทำตามแผนคุณก็ชนะอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณตอนนี้นะครับเป็นมือใหม่อยู่เนาะยังไม่รู้ว่าจะเทรดยังไงจะ train วินัยตัวเองยังไง จะ train ระบบการเทรดยังไงนะครับ คุณก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนของผมได้เลยนะครับ ผมทำคอร์สที่ชื่อว่า Binary Option in Action นะครับ คอร์สนี้ไม่ได้สอนแค่จุดเข้านะครับ คือผม train วินัยการเทรดของคุณด้วย train กลยุทธ์ด้วยว่าวันหนึ่งควรจะเล่นกี่รอบ ควรจะทำกี่รอบ เพื่อทำให้คุณมีวินัยนะครับ และผลลัพธ์สุดท้ายคือเหลือกำไรในรายเดือนนะครับ เหมือนที่นักเรียนของผมเหลือๆกันนะครับ ผมฝึกคุณเพื่อต้องการให้สุดท้ายแล้วคุณเหลือกำไรในรายเดือนนะครับ เราจะหลีกเลี่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเสีย หลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณหัวร้อนนะครับ เราจะไม่สร้างต้นเหตุแบบนั้นให้มันเกิดขึ้นมานะครับ ถามว่าเล่นเนี่ยชนะทุกวันไหมนะฮะต้องบอกเลยว่ามันไม่ชนะทุกวันหรอก แต่ขอแค่สรุปราย week แล้วเราเหลือกำไรมากกว่าขาดทุนนะครับ หรือกลับมาสรุปเป็นรายเดือนได้เหลือกำไรมากกว่าขาดทุน แบบนี้แหละครับคือสิ่งที่คุณต้องการ จริงไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจอยากจะเรียนคอร์สนี้นะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ LINE @chanagun เจอกันในคอร์สเรียนนะครับ สวัสดีครับ